ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ มอบสิ่งของบริจาคให้กับนายอำเภอ เพื่อสนับสนุนการป้องกัน และแก้ไขปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดสมุทรปราการ นายวันชัย คงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานการส่งมอบถุงแห่งความสุขจากพี่น้องประชาชนจังหวัดสมุทรปราการ แก่ผู้แทนจาก 6 อำเภอของจังหวัดสมุทรปราการ คืออำเภอเมืองสมุทรปราการ อำเภอบางพลี อำเภอบางบ่อ อำเภอบางเสาธง อำเภอพระประแดง และอำเภอพระสมุทรเจดีย์ เพื่อนำไปมอบให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ระลอกใหม่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ โดยถุงแห่งความสุขจากพี่น้องประชาชนจังหวัดสมุทรปราการ เป็นถุงที่บรรจุข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ ที่ได้รับการบริจาคมาจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งหน่วยงานภาครัฐและหน่วยงานภาคเอกชน ซึ่งบริจาคผ่านศูนย์รับบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 จังหวัดสมุทรปราการ ทั้งนี้หากประชาชนหรือหน่วยงานใดต้องการบริจาค หรือช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ในจังหวัดสมุทรปราการ สามารถมาร่วมบริจาคได้ที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการในวันและเวลาราชการ
ไปยังพี่น้องชาวอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะคะ ไปถึงพี่น้องที่ได้รับผลกระทบนะคะในทุกๆอำเภอเลยนะคะ ค่ะซึ่งในส่วนของแต่ละอำเภอก็
วันไหนที่เรามาจะเป็นอย่างนี้ ปลากระป๋องบอกคะนาย
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน